สวัสดีครับ ใน EP นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการติดตั้ง NVDA พร้อมการตั้งค่าพื้นฐานกันนะครับ การติดตั้งแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะการใช้งานของผมมากกว่านะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีการตั้งค่าที่มันแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งาน หรือว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะต้องการให้มันทำงานกับเราแบบไหนนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับวิธีการติดตั้งในส่วนของโปรแกรมแล้วก็การตั้งค่า แล้วก็การลงส่วนเสริม NVDA แบบรวดเร็วนะครับ ที่ผมได้ตั้งค่าแล้วก็ทำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอะไรบ้างที่ผมจะต้องแนะนำเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะแนะนำเพิ่มในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการติดตั้งกับไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบว่าจะต้องค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดจากที่ไหน ดาวน์โหลดอย่างไรนะครับ ให้ย้อนกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้แนะนำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ผมก็จะไปหาไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดไว้นะครับ ในที่นี้นะครับผมจะเรียก NVDA ขึ้นมา ไม่ใช่ ในที่นี้นะครับผมจะเรียกตัว Narrator ในที่นี้นะครับผมจะเรียกตัว Narrator ขึ้นมาช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ผมก็จะ Control Windows Enter นะครับ
Starting narrator. Desktop list. ABBYY FineReader 15. 7.
นะครับ แล้วก็
Pira. 1 of 60.
ไปที่
Pira window. I.
ผมดาวน์โหลดไฟล์ไว้
D. Desktop. D. Documents. C. D. Downloads. 7 of 18. Down.
อยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ
Today. Enter table.
อาจจะเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าของทุกท่านนะครับ เวลาเปิดขึ้นมาใหม่ๆ เวลาไม่ได้ตั้งค่าอะไรมันก็อาจจะพูดช้านะครับก็อาจจะพอเข้าใจ อันนี้ให้เข้าใจคอนเซปต์นะครับว่าผมจะเรียก Narrator ขึ้นมาช่วย แล้วก็ไปตรงตำแหน่งที่เก็บไฟล์ไว้นะครับ
To end underscore 2022.3.2.exe. 1 of 1. Select.
ตรงนี้นะครับ Enter ไปครับ
Exit table. Window dialog. Today. Dial. Text. Please wait while setup is loading. Downloads window. Today. Enter table items view. 11 by 4. End underscore 20. NVDA launcher dialog.
NVDA Launcher Dialog.
License agreement.
โอเคนะครับ ผมก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเสียงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะปิดเสียง Narrator ไปนะครับ วิธีปิดเสียง Narrator ก็ Control Windows Enter เหมือนเดิมครับ
Exiting narrator.
นะครับ ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าเราปิดตัว user control security ตัว user setting ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด start ครับ
Start window, search window, search box.
แล้วก็พิมพ์คำว่า UAC นะครับ
U A C.
นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนลูกศรลงดูครับ
UAC. Change user account control settings.
แล้วก็ เลื่อนลูกศรขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตรง change user account control setting ตัวนี้นะครับ enter ไป
Unknown.
หลังจากนั้นให้แท็บลงมาครับ
User account control settings, slider 100.
Slider 100 ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้มันอาจจะอ่านเพี้ยนๆนิดหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วจะต้องเลื่อนลูกศรลงมาที่ 0 นะครับ 0% ให้เราเลื่อนลูกศรลงเลยนะครับ เลื่อนลูกศรลงประมาณ 4 5 6 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นแท็บลงมาครับ
OK button.
เลือกที่โอเคครับ
NVDA launcher dialog, license
ถ้าโอเคแล้วมันจะถามนะครับ มันจะขึ้นมาถามในกรณีที่ใครยังไม่เคยเลื่อนลงมา 0% นะครับ มันจะถามให้เราอนุญาตก็กด alternate Y ไปเลย อันนี้ผมเลื่อนลงมาที่ 0% แล้วมันก็เลยไม่ถามนะครับ พอแท็บลงมาที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เลื่อนลูกศรลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ เลื่อนประมาณ 4 5 6 ครั้งนะฮะเสร็จแล้วแท็บลงมาที่โอเคก็ space bar ไป หลังจากนั้นนะครับมันจะถามเพื่อให้เรายืนยันนะครับ ก็กด alternate Y นะครับ มันก็จะปิดออกไปให้นะครับ หลังจากนั้นก็คือตัวนี้เราปรับตัว user control setting ลงมาที่ 0% เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้ผมปิดออกไปแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ
Abby Fine Reader 15.
หลังจากนั้นให้เรา
M. Desk. This P. Pira. Pira window.
สลับไปที่หน้าติดตั้งเลยก็ได้นะ
D. Desktop. D. Document. D. Downloads. 7 of 18.
นะครับ เมื่อกี้ผมปิดออกไปใหม่
Today. Enter. Today. End underscore 12.
นะครับ
Dot text.
enter ใหม่นะครับ แล้วก็ปิด
Exiting narrator.
Narrator ออกไป
NVDA launcher dialog, license agreement grouping, license agreement edit read only multi-line.
NVDA License.
นะครับ ตรงนี้นะครับผมแท็บลงมาครับ
I agree checkbox not checked Alt plus A.
ให้เลือกถูกที่ I agree นะครับ space bar ไป
Space, checked.
เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Install NVDA on this computer button Alt plus I.
Install NVDA on the computer ตรงนี้นะครับ Enter ไปเลยหรือ Alternate I ก็ได้
Install NVDA dialog to install NVDA to your hard drive, please press the continue button. Options grouping, use NVDA during sign in checkbox checked.
นะครับ Use NVDA during sign in checkbox นะครับ ให้เลือกถูกไว้นะครับ แนะนำให้เลือกถูกนะครับ แท็บลงมาครับ
Create desktop icon and shortcut key, Control plus Alt plus N, checkbox checked Alt plus.
Create shortcut on desktop นะครับ แนะนำให้เลือกถูกไว้ครับ ปกติมันจะเลือกถูกไว้อยู่แล้วนะครับ แท็บลงมาครับ
Continue button Alt plus C.
แล้วก็เลือกที่ continue นะครับ หรือ alternate C ก็ได้นะครับ Enter ไปครับ
Installing NVDA dialog, please wait while NVDA is being installed. Success dialog.
โอเคนะครับ มันก็จะบอกว่า success นะครับ success ตอนนี้ก็แสดงว่ามันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งปิดออกไปนะครับ ลองแท็บดูนะครับ
OK button focused.
อ้าวแท็บไม่ไปนะครับ แท็บไม่ไป ก็เลือกที่โอเคไปเลยครับ Enter ไปเลย
Welcome to NVDA dialog. Welcome to NVDA. Most commands for controlling NVDA require you to hold down the NVDA key while pressing other keys. By default, the numpad insert and main insert keys may both be used as the NVDA key. You can also configure NVDA to use the caps lock as the NVDA key. Press NVDA plus N at any time to activate the NVDA menu. From this menu, you can configure NVDA, get help, and access other NVDA functions. Options grouping, keyboard layout, combo box desktop collapsed Alt plus K.
ตรงนี้นะครับมันก็จะอธิบายนะครับว่า ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าตัว NVDA key นะครับ
Keyboard layout.
การตั้งค่า NVDA key ก็คือ NVDA key เนี่ยจะทำทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าการเรียกเมนู NVDA key นะครับ หรือการช่วยเหลือนะครับต่างๆจากเมนู Help ใน NVDA เมนูนะครับ ซึ่งตัว NVDA key เนี่ยจะอยู่ที่ numeric keypad นะครับที่เป็นเลข0นะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะตั้ง Cap Lock เป็น NVDA key ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเขาอธิบายมานะครับ ตัวนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่
Keyboard layout, combo box desktop.
Keyboard Layout นะครับ Desktop นะครับ Desktop เราเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Laptop.
นะครับ
Desktop.
Desktop ก็คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครับ Laptop ก็คือโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เลือกให้ถูกนะครับ เพราะว่าการใช้งานแล้วก็คำสั่งเนี่ยก็จะคนละแบบกันนะครับ แท็บลงมาครับ
Use caps lock as an NVDA modifier key checkbox not checked Alt plus U.
Use cap lock on in the NVDA key นะครับ ก็คือเราจะใช้ Cap Lock นะครับที่ถัดขึ้นมาจาก Shift ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นปุ่ม NVDA ไหมนะครับ ถ้าใครใช้โน้ตบุ๊กนะครับหรือแล็ปท็อปเนี่ยผมแนะนำให้ติ๊กถูกตรงนี้ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือ PC ตั้งโต๊ะไม่ต้องติ๊กถูกนะครับแท็บลงมาครับ
Start NVDA after I sign in checkbox not checked Alt plus A.
Start NVDA after I sign in นะครับ sign in ก็คือให้มันเปิด NVDA อัตโนมัติเวลาเราเปิดเครื่องนะครับ อันนี้ผมก็จะติ๊กถูกไว้นะครับ เพราะว่าผมจะให้มันเปิดอัตโนมัติสะดวกมากๆในกรณีที่ตาบอดนะครับ เราไม่ต้องเรียกมาใช้เอง หรือในกรณีที่เราไม่ต้องใช้เครื่องร่วมกับใครนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องร่วมกับคนอื่นก็อาจจะตั้งให้มันไม่เปิดอัตโนมัติ แล้วก็เราก็มาเรียกใช้เอง ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานแต่ละคนครับ ผมจะติ๊กถูกไว้ครับ
Space, checked.
นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Show this dialog when NVDA starts checkbox checked Alt plus S.
Show this dialog when NVDA start นะครับ ผมก็จะติ๊กออกนะครับ
Space, not checked.
เพราะว่าตัวนี้นะครับ หมายความว่าเวลาเราเรียก NVDA จะให้มันแสดงตลอดเวลานะครับ เวลาที่เราเรียก ก็ผมก็ไม่ให้มันแสดงนะครับ ผมก็ติ๊กออกนะครับ แท็บลงมาครับ
OK button.
เสร็จแล้วที่แท็บมาที่โอเคนะครับ แล้วก็ Enter ไป
NVDA usage data collection dialog. In order to improve NVDA in the future, NV Access wishes to collect usage data from running copies of NVDA. Data includes operating system version, NVDA version, language, country of origin, plus certain NVDA configurations such as current synthesizer, Braille display, and Braille table. No spoken or Braille content will be ever sent to NV Access. Please refer to the user guide for a current list of all data collected. Do you wish to allow NV Access to periodically collect this data in order to improve NVDA? Remind me later button Alt plus L.
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติการใช้งานของ NVDA นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Windows NVDA การตั้งค่าอะไรของเราต่างๆนะครับ รวมถึงการใช้งานที่เป็น Synthesizer เป็น Braille Display ของเราด้วย ซึ่งถ้าเราอนุญาตนะครับ มันจะส่งข้อมูลไปที่ผู้พัฒนานะครับ ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลตัวนี้นะครับ ไปปรับปรุงไปพัฒนาให้มันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็แนะนำนะครับก็อนุญาตนะครับ ถ้าใครไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครอนุญาตก็จะช่วยในเรื่องของการพัฒนา ในส่วนของโปรแกรม NVDA ให้ทำงานได้ดีและก็ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แท็บมาที่
Yes button Alt plus Y.
Yes ก็คืออนุญาตนะครับ แท็บลงมาครับ
No button Alt plus N.
No ก็คือไม่อนุญาตนะครับ
Remind me later button Alt plus L.
Remind me later ก็คือถามภายหลังนะครับ ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ แท็บลงมาครับ
Yes button Alt plus Y.
ผมก็จะเลือก yes นะครับ
Downloads, items view list, today grouping expect.
โอเค
Abby Fine Reader 15 dialog in, Abby Fine Reader 15 dialog internal program.
นะครับ
Abby Fine Reader 5, desktop, this PC 2 of
โอเค
Abby Fine, download, download, Abby Fine Reader 15, Abby Fine, downloads, I, OBS 2, OBS, desktop.
โอเคนะครับ ในส่วนของการติดตั้งและก็การตั้งค่านะครับ ในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ เวลาที่เราติดตั้งโปรแกรมใหม่เนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับ EP นี้คงมีเท่านี้นะครับ ลองไปติดตั้งแล้วก็ลองไปปรับใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ